の線は君はいかわ君はい
สวัสดีครับ พบกับช่อง Osiris ครับ เอ่อต้องบอกคลิปนี้เนี่ยผมเป็นเหมือนเด็กเห่อมอสมากครับ เพราะว่าลุงผมเพิ่งจะ แปดสิบ นะครับแล้วพอ แปดสิบ เนี่ยก็เลยเอาลงเลยนะครับ ลองเล่นเลยไม่เคยแตะลุงเลยนะครับ เพราะว่าผม ไอ ดี ลองผมว่าไม่มีลุง ผมไม่เคยแตะเลย เห็นเขาเล่นกันโปรโปรก็อยากลองบ้างว่าเป็นยังไงนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่เล่นลุงนะครับเหรียญที่ผมใช้จะใช้เป็นพวกเหรียญสำรองนะครับ ไม่ได้ใช้เป็นแบบว่าเหรียญหลักที่แบบว่าเป็นค่าดีๆเท่าไหร่เพราะว่าขี้เกียจเปลี่ยนเหรียญสลับกันเพราะผมรู้ว่าเล่นสายหมัดเนี่ยผมเล่นไม่รุ่งอยู่แล้ว ก็เลยเอาเหรียญไอ้พวก Attack บวก Attack มานะครับ แต่ Attack ยังบวกไม่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็เลยได้แค่นี้แค่นั้นเอง boost เราก็ใช้เป็น boost หนึ่งนะครับ ก็ ลองเล่นดูขำๆนะครับ ลองดูว่าลุงเนี่ยจะไปรอดไม่รอดนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกเนี่ยนี่คือครั้งแรกนะครับของ ไอ ดี Osiris ที่จะเล่นลุงนะครับ เดี๋ยวเรามาดู sup กันครับว่าเราใช้ sup อะไรครับ sup ที่เราใช้นะครับเออผมจะใช้เล่นคู่มิฮอคือเป็นสีเขียวคู่นะครับ sup ที่เราใช้เนี่ยจะเป็น Attack แล้วก็แกนไลน์เพราะว่าสีเขียวผมมีตัวค่อนข้างจะจำกัดพอสมควรนะครับ จะได้บวก sup ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดเจ็ด ถือว่าสูงทีเดียวนะครับ ก็ทดแทนกับค่าอ่อนๆ แล้วก็ เขาเรียกไง step อ่อนๆของผมได้นะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกเราไปเล่นครั้งแรกก็ คลิปนี้อาจจะไม่ได้โชว์ว่าเล่นดียังไงนะครับ คือ ให้ดูกันจะๆเลยว่า ไอ ดี ผม ไอ ดี นี้เนี่ยลงเลเวลแปดสิบ นะครับ boost หนึ่งนะครับ เหรียญกลางๆเนี่ยจะไปรอดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันครับว่าจะถ่วงเพื่อนได้แค่ไหน เดี๋ยวมาดูครับวันนี้ผมทำให้ทั้งหมดเป็นสาม gameplay นะครับ คือดูกันสนุกสนุกเลยครับสามด่านดูสนุกเลยครับ เดี๋ยวรอติดตามได้เลยครับผม เกมแรกครับ รู้สึกฮึกเหิมมากครับลุงครับ เลือดผมได้เท่าไหร่เนี่ยได้ หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะครับอ่าด้วย sup ที่มันสูงด้วยเลือดก็เลยเยอะนะครับ มาถึงเราก็ด้อมๆมองๆเดินไปก่อนนะครับ ไปดึงธงก่อนด้านขวานะครับ ตรงกลางเราโดนนะครับ ตรงกลางเราเสียเปรียบแล้วนะครับโอ้โห ดึงธงครั้งแรกเลยครับ อ้าวทรงเอคิงจะมาครับ ลุงปกติต้องจิ้มก่อนแน่เราดูคลิปอื่นมาเยอะครับ ต้องจิ้มนะครับโซคิงใส่ skill สอง ได้ skill หนึ่งป่ะ skill หนึ่งขอโทษครับขอโทษอือหลบ perfect dodge นี่โอ้โห ตัวแรก ตัวแรกก็โดนแล้วครับโอ้โห อยากจะซูมหน้าลุงก็หน้าฮึกเหิมเป็นยังไงครับ ตอนนี้รู้สึกแหมภูมิใจน่าดูครับ คิวได้ตัวแรกนะครับ อย่างที่บอกกับสายหมัดผมค่อนข้างจะอ่อนพอสมควรครับ ก็ลองเล่นไปตามน้ำมาแล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไง ป้า ป้า โอ้โห โคตรสวยเลยป้าโดนลุงฆ่า เขาเรียกโดนลุงสมัครเล่นฆ่านะครับอยากจะเข้าไปหลบเหลือเกินแต่ไม่หลบครับฟันว่าแล้วฟัน โดนนะครับกระเด็นออกมาครับหนีก่อนหนีก่อนครับ ลุงขอใจตุ๊ดนิดนึงนะครับขอใจตุ๊ดนิดนึง โอ้โหเขาจะลูฟี่สเน็กแมนจะมาครับแน่นอนครับเราหลบ perfect dodge ครับแล้วก็ฟันฟันนะหนึ่งสองครับตามคลิปตามคลิปเป็นไงครับแล้วก็ตายเลยครับ <laughs> โอ้ยฟุกนะเนี่ย perfect dodge เมื่อกี้มันคือไม่มั่วๆไปครับ โอ้ยตามคลิปตายเลยครับอุตส่าห์ดูคลิปชาวบ้านเขาเยอะนะครับไม่ได้ช่วยผมเลยนะจริงๆก็ช่วยนะครับแต่ฝีมือผมอ่อนเองนะครับ เจอมีฮอกหน่อยตัวถนัดเราโอ้โหมีฮอกไม่ perfect dodge ด้วยครับไม่ perfect dodge ลงผมก็ลงไปนอนนะครับ skill หนึ่งเราได้แล้วนะครับนี่ perfect dodge ฟันหนึ่งสองแล้วก็ skill หนึ่งเข้าไปครับแม่งไม่ตายครับเจ็บใจ ไม่ตายครับฟันหนึ่งสองอ่าตายแล้วครับหนวดไม่ต้องมายุ่งครับเดี๋ยวลุงโซโล่เองนะครับ โอ้ อยากจะเจอป้าครับต้องเจอของแข็งหน่อยนะครับ ต้องไปขอไปเจอของแข็งหน่อยนะครับขอขอดูสถานการณ์เนี่ยพลิกกล้องมุมกล้อง ว้าวครับ เล็งต้องนานมาว้าวนะครับตรงนี้คิงก็มาเอากล้องหมุนกล้องหมุน หลบก่อนนะครับหลบว่าวเลยหลบอะไรเนี่ยโหยใส่ skill หนึ่งใส่ลุงลุง perfect dodge ใส่เรานะครับยอมที่ไหนครับ ก็หวัง perfect dodge ครับไม่ perfect dodge ครับไป perfect dodge เกิดที่บ้านเอานะครับโอ้โห โคตรอนาถใจเหลือยี่สิบเก้าวิจะทำไงครับมีห้องลงมาเถอะ กู้สถานการณ์หน่อยไม่ไหวแล้วครับโอ้ย เจอลุงก็ไปตาเดียวถึงก็มึนเลยครับโอ้โหบ้านเราเสียเปรียบทุกทุกทรงนะครับ บ้านเราเสียเปรียบหมดเอาดึงธงนี้ก่อนนะครับโอ้ป้ามาเอาโหทรงเอคิงมาก็ใส่เราครับยังไม่ต้องทำอะไรป้าใส่ก็หืมใส่ทรงเอคิงขอโทษครับ จะเอาคืนเหลือเจ็ดวิจะทันไหมครับจะทันไหมครับฟัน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 โอ้โหตายไปอีกหนึ่งตัวนะครับโอ้โห ลงมาฆ่าได้สองตัวดึงไม่ทันแล้วครับแหมอยากจะขอต่อเวลาสักสิบวินะครับตาแรกต้องบอกเลยว่าถ่วงมากครับ โอ้โห ไอ ดี Osiris เล่นลุงครั้งแรกถือว่าถ่วงมากๆเดี๋ยวไปชมเกมที่สองกันเลยนะครับเกมที่สองเราก็จะเปลี่ยนด่านให้นะครับเดี๋ยวไปชมกันครับ เกมที่สองนะครับโอ้โหด่านกว้างเหมือนกันครับด่านกว้าง มาครับเรามีลุงสองตัวนะครับเราเป็นลุงเบอร์หนึ่งเขาเป็นลุงเบอร์สองนะครับให้รู้ซะบ้างนะครับว่าใครเบอร์ไหน <laughs> เดี๋ยวเขาจะด่าเอาไม่ใช่อะไร <laughs> มามาครับเปิดมาเจอใครอ๋อบิ๊กมัมวิ่งเข้ามานะครับอยากจะบวกกับลุงหน้าใหม่นะครับบิ๊กมัมจิ้มบิ๊กมัมไปแม่งหลบได้ชิบหายแล้วหนีก่อนนะครับลงมาช่วยเราอยู่เราฟันโอ้โหโดนช็อตแต่ลุง ท่าทางจะเป็นลุงตัวจริงครับหลบหลบช็อต perfect dodge ช็อตหายนะครับแต่เราก็มันหลอยแดกนะครับ <laughs> บอก เรานี่แม่งเลวจริงๆนะครับน่าจริงๆผลงานเขาชัดๆนะครับอือลูฟี่จะมาต่อยเรา perfect dodge ครับจังหวะนี้เบิ้ลให้ดูนิดนึงนะครับ ถ้าจังหวะ skill มานะครับเราผมยังพอ perfect dodge ได้นะแต่ไอ้ฟันธรรมดามาเนี่ยผมก็ยังทำไม่เป็นนะ ก็ค่อยๆเป็นค่อยไปแล้วนะครับเพราะว่าเราก็ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับเป็นน้องใหม่นะครับเขาเรียกลุงน้องใหม่นะครับแดนกลางเราคุมอยู่นะครับผมก็เยอะเงอะงะคุมไปนะครับ จับฟัน skill หนึ่งเข้าไปโอ้โหไม่มีใครตายเลยนะครับ อ้าวมามามา skill ลงพื้นงี้ลุงขอตามสูตรนะครับนี่ตามสูตรครับโอ้โหหนึ่งสองหนึ่งสองเข้าไปครับ เขา skill หนึ่งใส่พื้นมานะครับเราหลบที่พื้นได้เลยนะครับบอกแล้วจริงๆความรู้ไม่ค่อยจะมีครับสำหรับเอ่อ Rayleigh เนี่ยครับผมก็มัวๆไปครับดึงธงดึงธงหวังจะชนะห้าเกมนะไอ้ห้าศูนย์นะครับอือหือไม่น่าทันนะครับใส่ skill โอ้โหบิ๊กมัม เล่นลุงผมกลับบ้านอีกแล้วครับ แค้นนะครับแต่แค้นเราก็ทำอะไรไม่ได้ครับเล่นลุงต่อครับเวลายังเหลือนะครับ ไปครับ ธงเรากำลังจะโดนนะครับไม่ใช่กำลังครับโดนแล้วครับตอนนี้เราเหลือแค่หนึ่งต่อสี่นะครับและเพื่อนเราก็ตายนะครับเหลือแค่เรานะครับเอามาลูฟี่เซนแมนมาดิจิ้มโอ้โหจิ้มว่าวชิบหายแล้วจิ้มว่าวชิบหายใส่ skill หนึ่งเข้าไปนี่ครับโอ้โห แทนที่เขาจะสวน skill เรามาอุตส่าห์หลบหลอกนะครับไม่มานะครับโอ้โห เลยใส่ skill ทับถมเข้าไปครับป้ามาเด้ป้าช็อตอีกแล้วชิบหายแล้ว หลบไม่มีคำว่า perfect dodge เลยครับ ลุงลุงลุงตัวจริงมาช่วยหน่อยนี่ลุงตัวจริงมาช่วยจิ้มทีเดียวตายเลยครับ ให้เขาสับสนนะครับว่าลุงตัวไหนเก่งไม่เก่งนะครับ โหรู้สึกอนาจใจเป็นตัวถ่วงมากครับ เจอโบไฟนี่ครับจิ้มไปกลางๆครับสักห้าพันครับต่อนิดหน่อยนะครับต่อนิดหน่อยรอบอลหายรอบอลไหนใส่เข้าไปเอ้า โอ้โห กลับบ้านเกิดอีกแล้วครับเหลือยี่สิบสามวิยี่สิบเอ็ดวิโอ้ยตาย ลุงไม่น่ามาทันแล้วมีฮอกมาเร็วมีฮอกมาช่วยหน่อยเร็วสิบห้าวิ มีอะไรให้ผมวิ่งเร็วอ๋อบูทมาครับวิ่งเร็วขึ้นนะครับนี่ขนาดเร็วแล้วนะครับ เอาธงนี้ทันไหมไม่น่าทันครับเปลี่ยนมุมทันทีครับไม่ทันเปลี่ยนมุม มาใส่ศาสตร์เข้าไปครับกระเด็นออกไปข้างนอกก่อนคาตาโดนแทนเรียบร้อยครับโอ้โห ชนะไม่ใช่เพราะเรานะผมพูดได้เลยนะครับว่าผมเนี่ยมาถ่วงชาวบ้านเขาจริงๆนะครับ โอ้ต้องขอบคุณลุงนะครับกดไลค์ให้ลุงหน่อยนะครับ กดไลค์ให้ลุงหน่อยครับโอ้โห ลุงคนนี้ช่วยเราไว้นะครับโอ้เป็นไงถ่วงจริงครับแม้จะคิวห้านะครับแต่ มันถ่วงนะครับพูดง่ายๆพบกับเกมที่สามนะครับโอ้โหเป็นด่านชาบอนดี้ด้วยนะครับ ด่านนี้นี่ เขาเรียกไงต้องดู map เนาะสำคัญแล้วจริงๆด่านนี้ผมจะเล่นตัวหนึ่งที่ยึดธงได้แบบเป็นหลักๆสักธงหนึ่งนะเพื่อทำให้แบบเพื่อนได้เปรียบเพื่อนจะได้ไม่ต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงให้สับสนนะครับ ลุงเปิดมาครับเราขาบูอยู่แล้วครับเราเป็นกองหน้าครับอ้าวรอรอจะมาดิ้งจิ้มเข้าไป <laughs> รอโดนโดนดึงไม่ได้ครับเรารู้ทันครับมันก็รู้ทันเราช็อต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 หนีกันหนีกัน โอ้โหลุง
この線は
ทำไมไม่ให้โอกาสเราเกิดบ้างนะครับเราอยากจะเกิดกับเขาบ้างนะครับโอ้ลุงโดนฟาดแน่ครับเราก็มาหนึ่งสองครับหนึ่งสองหนึ่งสองครับแชงมาอย่าอย่าอย่าแชงอย่า เราลุมเขาสามหนึ่งสามหนึ่งผมก็หนึ่งสองไปนะครับแต่เขาล้มนะครับ โอ้โหหนวดดำก็ขึ้นมาครับ ใครมาอีกครับหนวดดำขึ้นมาจิ้มครับจะมาดึงเพื่อนเราเหรอครับจิ้มเข้าไปครับหนวดดำมาครับโอ้เราหลบไปก่อนนะครับ step ยังไม่ได้อย่างที่บอกครับแน่แต่ skill หนึ่งก็ได้อยู่นะครับ หนวดดำจะมาดึงยี่ยี่ทำอะไรไม่ได้ครับ skill มัน delay หมดเลยนะครับฟันหนึ่งสองครับแม่หนึ่งพอครับ หลบไม่ perfect dodge เลยอะไรวะเนี่ยนี่ โอ้ยลงมาลงมาโอ้โหจะฟันโอ้ย
見逃すわけにはいかん。
หนวดดำ โอ้ยตายแล้วตายแล้ว มาครับลงมาอีกครั้งหนึ่ง Rayleigh บอกไม่ยอมนะครับโอ้บ้านเราจะโดนนะครับ บ้านเราจะโดนนะครับช่วยหน่อยนี่ไหมจิ้มสักทีช่วยเขาหน่อยครับ ป้าเอาอะไรเนี่ยเหมือน delay lag ๆนะครับป้า เราอะ lag อะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราจิ้มป้าแล้วมีอยู่ป้ามาช็อตเลยนะครับโอ้โห ทำไงครับเนี่ยเกมก็ตามนะครับ ลุงขอขึ้นไปโชว์เท่นิดนึงนะครับ ดูแล้วไม่รุ่งครับสายหมัดกับผมเนี่ยไม่รุ่งแน่ๆครับไม่น่าจะ เรามาธงแรกครับเพื่อให้เขาตามเรามานะครับ เพื่อเราจะได้เล่นง่ายอ้าวบูทเรามาครับจิ้มเข้าไปโอ้โหติดบอลครับเลยใส่ skill หนึ่งส่วนเข้าไปอีกทีหนึ่ง มาครับหลบไม่ perfect dodge สวยแล้วกูสวยแล้ว ลง เชื่องช้าจริงๆนะครับลงลูฟี่เซนแมนไม่ลงมาครับแชงเลยเคาน์เตอร์เบ้าไปเราเลยขึ้นไปธงกลางนะครับเพื่อช่วยเพื่อนนะครับ ดูจาก minimap นะครับบ้านเราก็โดนนะครับโอ้ยเละเทะไปหมดครับ เล่นคุมธงให้เพื่อนไม่ได้เลยครับ อ้าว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 สเน็กแมนครับเหมือนยืนงงๆอยู่เราก็เลยหลอยไปนะครับ มาครับโอ้ยบ้านเราก็โดนคาตาขึ้นมาฝากด้วยนะหนวดดำผมมาช่วยที่บ้านก่อนอ้าวเจอเมาโก้ครับโอ้ยฟื้นมาจังหวะนี้สวยจริงๆครับอีวานคอฟต้องโผล่มาช่วยครับ เอาดึงธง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 เฮ้ยมีกรอมารอมา ผมเห็นแล้วนะครับผมหลบแล้วด้วยนะครับแต่ผมหลบไม่ทันจริงๆนะครับถ้าใครสังเกตผมคลิกเมื่อกี้ผมคลิกรัวแล้วนะครับ โอ้โหถ้าถ้าผมหลบทันเนี่ยชนะแน่ครับ โอ้โหเรียกได้ว่าตัวถ่วงแบบสมบูรณ์แบบจริงๆนะครับไม่รุ่งนะครับสายหมัดผมคงไม่รุ่งนะครับ ยังไงถ้าชอบฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากกดติดตามเพจไอ้ฝากกดติดตามเอ่อ Osiris ด้วยนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม โอ้โห โอ้โหยังมีคนเล่นแล้วผมอีกนะ <laughs> ตาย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 ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม